คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของประเทศอเมริกาเช้าวันเสาร์เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้าน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์เปิดบ้านเวลส์ฟาโกเซ็นเตอร์ตอน เจ็ดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยครับ ต้อนรับการเยือนทีมท้ายตารางอย่างดีทรอยต์พิสตันโดยโค้ชของเจ้าบ้านฟิลาเดลเฟียครับคือนิกเนิร์สครับวันนี้จะได้ดวลกับมอนตี้วิลเลียมส์โค้ชของดีทรอยต์ครับ ก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์เกมนี้ครับดูผลงานเกมล่าสุดของทั้งสองทีมก็เป็นการพบกันเองครับที่บ้านของดีทรอยต์พิสตันครับซึ่งเกมนั้น Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์บุกไปชนะได้ขาดลอยด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าต่อหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ผู้ทำสกอร์สูงสุดฝั่งซิกเซอร์ครับเป็นมหาเทพโจเอลเอมบีดครับ สี่สิบเอ็ด แต้ม สิบเอ็ด รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลนะฮะแล้วก็ยังมีอีกห้าแอสซิสต์ครับ ส่วนโทเบียสแฮร์ริสครับหน่วยเสริม ยี่สิบเอ็ด แต้ม เจ็ด รีบาวด์ หนึ่งแอสซิสต์และเคลลี่อูเบรจูเนียร์ สิบเจ็ด แต้ม สาม รีบาวด์ หนึ่งแอสซิสต์สุดท้ายฟิลาเดลเฟียครับก็โชว์ม้วนเดียวจบชนะไปแบบขาดลอยครับ ส่วนผู้แพ้อย่างดีทรอยต์พิสตันครับวันนั้นผู้ทำสกอร์สูงสุดเดอะแบกยังคงเป็นโบยานบ็อกดานโนวิชครับ สามสิบสาม แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ สอง แอสซิสต์เสริมด้วยดราฟอันดับหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเคทแคนนิงแฮมครับกดไป ยี่สิบเอ็ด แต้ม หก รีบาวด์ เจ็ด แอสซิสต์ครับและดาวรุ่งอย่างออซ่าทอมสันครับช่วยกดอีก สิบ แต้ม แปด รีบาวด์ สาม แอสซิสต์ สุดท้ายครับดีทรอยต์พิสตันก็พยายามสู้ครับแต่สู้ไม่ได้จริงครับแพ้ไปขาดลอย เกมนี้กลับมาเจอกันอีกครั้งที่บ้านของฟิลาเดลเฟียครับพอยต์การ์ดยังคงเป็นไทริสแม็กซี่ฝั่งเจ้าบ้านฟิลาเดลเฟียครับจะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างคิลเลียนเฮสครับตำแหน่งนี้ไทริสแม็กซี่เหนือกว่าชัดเจน ไปกันต่อที่ตำแหน่งชูตติ้งการ์ดมือยิง สาม คะแนนเดียนโทนี่เมลตันจะได้ดวลกับดราฟอันดับหนึ่ง สองพันยี่สิบเอ็ด เคทแคนนิงแฮมครับตำแหน่งนี้สูสีมากๆครับส่วนตัวชอบเคทแคนนิงแฮมมากกว่าในตำแหน่งนี้ครับ Small forward ครับโทเบียสแฮร์ริสของซิกเซอร์ครับโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับจะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างออซ่าทอมสันครับวันนี้ได้ลงตัวจริงครับแน่นอนครับฝีมือและชื่อชั้นต้องยกให้กับโทเบียสแฮร์ริส Power forward นิโคลัสบาทูมครับจะได้ดวลกับโบยานบ็อกดานโนวิชครับจุดเด่นเรื่องการยิง สาม คะแนนครับถือว่าแม่นกว่าบาทูมครับแต่อย่างไรก็ตามครับเกมรับบาทูมก็ถือว่าทำได้ดี เซนเตอร์คู่วงในครับทางด้านโจเอลเอมบีดครับมหาเทพของลีกตอนนี้ครับในตำแหน่งเซนเตอร์จะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างไอเซียสจวตครับตำแหน่งนี้เอมบีดเหนือกว่าชัดเจนมากๆครับ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ครับฝั่งเจ้าบ้านไม่มีปัญหาเรื่องผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีทางด้านทีมเยือน Detroit Pistons ครับมอนเต้มอริสครับบาดเจ็บนะฮะน่าจะกลับมาได้ในปีหน้าหลังวันที่ เก้า มกราคมครับ และนี่ก็เป็นความพร้อมของทั้งสองทีมนะฮะไปดูโฉมหน้าผู้เล่นตัวจริงกันอีกครั้งครับที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรก เจ้าบ้าน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ line-up นี้ประกอบไปด้วยไทริสแม็กซี่ ดีแอนโทนีเมลตัน โทเบียสแฮร์ริส นิโคลัสบาทูมและโจเอลเอมบีดครับ ส่วน Detroit Pistons ทีมเยือนครับ line-up นี้ประกอบไปด้วยคิลเลียนเฮส เคทแคนนิงแฮม ออซ่าทอมสัน โบยานบ็อกดานโนวิชครับ และเซนเตอร์คือไอเซียสจวตครับ ทางด้านเจ้าบ้าน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์รั้งอันดับ สี่ ในสายตะวันออกลงเล่น ยี่สิบสาม เกมชนะ สิบหก แพ้ เจ็ด ครับ ส่วน Detroit Pistons ทีมเยือนครับ อยู่ในอันดับบ๊วยของสายตะวันออกลงเล่น ยี่สิบสี่ เกมชนะได้แค่ สอง เกมเท่านั้นครับ ผลงานตกต่ำแบบสุดๆ โจเอลเอมบีดในฤดูกาลนี้ สามสิบสามจุดแปด แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ วันนี้จะได้ดวลกับ draft อันดับหนึ่งปี สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างเคทคันนิงแฮมครับ ฤดูกาลนี้ ยี่สิบสอง แต้มต่อเกม เปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ และนี่ก็เป็นทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับ เรียกว่าเป็นบาสที่ค่อนข้างจะห่างชั้นกันพอสมควรครับ เกมที่แล้วเจอกันที่บ้านของดีทรอยต์ครับ ดีทรอยต์ก็สู้ไม่ได้แพ้ไปแบบขาดลอยถึง สิบแปด แต้มครับ เกมนี้กลับมาเล่นกันที่บ้านของ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ด้วย line-up เดิมทั้งหมดครับ มองด้วยสายตาดูยังไงเจ้าบ้านก็เหนือกว่ามากจริงๆครับ อยู่ที่ว่าจะชนะได้กี่แต้มแค่นั้นเองครับ สิบห้า แต้มในวันนี้ครับ ทุกสำนักมองว่าเป็นต่อผมคิดว่าน่าจะผ่านได้ยืนฝั่งเจ้าบ้าน ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ